อ่ามิตรรักแฟนเพลงนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ นั่งชมกันทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับตาปุ๊กับข้าวคนจน มีเมนูที่นำเสนอนะครับพอดี เมื่อวาน เพื่อน สมัยเรียนด้วยกันเขาให้หน่อไม้มาไผ่บงมา หน่อไผ่บง ก็เลยเอ๊ะจะ ทำอะไรดีนะทำน้ำพริกกินกันดีกว่า นะครับวันนี้จะ นำเสนอน้ำพริกกะปินะครับหรือที่ทางปากใต้เขาเรียก น้ำชุบ นะครับ วัตถุดิบไม่มีอะไรมากนะครับก็ พริกสดนะครับพริกสดอันนี้ผมซื้อมายี่สิบบาทเลย อ่าแต่ผมซอยไว้นะครับผมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆไว้เพราะว่า มันจะได้ นำมาโขลกได้ละเอียดนะครับ แล้วก็ หอมแดงซอย นะครับหอมแดงนี่ประมาณสี่หัวนะครับ แล้วก็กระเทียม กระเทียมนี่ประมาณสิบหัวนะครับผมซอยไว้เรียบร้อยแล้วมันจะได้ เหมาะกับการ ตำให้ได้ละเอียดละเอียดนะครับแล้วก็ นี่เลยนะครับ ถั่วตัดนะครับขนมถั่วตัดทุกท่านคงรู้จักนะครับ ผงชูรส กะปิ แง่ ถ้าน้ำพริกกะปิไม่มีกะปิก็ไม่ใช่น้ำพริกกะปินะครับ น้ำส้มนาวนะครับน้ำมะนาวนะครับผมคั้นไปแล้วเพราะอะไรเพราะว่าการถ่ายทำของผมนี่ ผมไม่มีคนตัดต่อถ้าเกิดว่าถ่ายทำทั้งหมดทั้งมาตอนมานั่ง ทำอะไรกว่าจะเสร็จนะครับมันนานใช้เวลานานนะครับอันนี้ก็ น้ำตาลมะพร้าวนะครับ น้ำตาลปี๊บมะพร้าวนะครับ อ่า ตอนนี้ไปกันยาวๆเลย ขั้นตอนแรกครับพริกสดนะครับที่ผมหั่นไว้แล้วนะครับ ใส่เลยนะครับ ใส่ลงในครกหิน แล้วก็ กระเทียมซอยหอมแดงซอยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายตอนช่วงหลังให้ฟังว่าทำไมถึงต้องใส่ นะครับ นี่เราก็ตำเลยนะครับในช่วงที่ ดูผม ตำไปผมก็จะอธิบายไปด้วยว่า น้ำพริกกะปิเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะครับหลายแบบมากหลายเวอร์ชั่น นะครับแล้วแต่คุณจะชอบนะครับว่า จะกินรสชาติไหนแต่ถ้าเป็น น้ำพริกกะปิของปากใต้นะครับ มันจะเข้มข้น นะครับเขาจะใส่แต่น้ำมะนาวเลย อ่า แล้วก็จะไม่หวานเหมือนทางภาคอีสานทางภาคอื่นนะครับ น้ำพริกกะปิ ของปากใต้ จะไม่หวานนะครับเขาแทบไม่ใส่น้ำตาลเลย นะครับแทบไม่ใส่น้ำตาลเลย บอกไว้ก่อนนะครับ แต่แถวบ้านเรานี่ก็ บางทีใส่น้ำร้อนผสมไปนี่น้ำคลุกเลย นะครับ แล้วก็ หวานเจี๊ยบนะครับ กินกัน แล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนชอบแต่ของแท้ที่ผมทำให้กิน วันนี้นะครับเป็นของแท้ ของแท้เลยของปากใต้นะครับ เพราะอะไร บางคนบอกว่าน้ำพริกกะปิเนี่ย อ่า เผ็ดมากก็กินไม่ได้ นะครับก็แล้วแต่นะครับคุณจะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่ใส่พริกน้อยเอาแต่อันนี้ที่ผมใส่กระเทียมเยอะเพราะอะไรกระเทียมกับหอมแดงเยอะเพราะอะไรเพราะว่า ผมต้องการให้มันร้อน ผมต้องการให้มันร้อนนะครับ ต้องการให้รสชาติมันร้อนให้มันจี๊ดจ๊าดให้มันร้อนเผ็ดปากร้อนปาก นะครับนี่อันนี้มันจะตำง่ายขึ้นมาหน่อย นะครับอันนี้ผม ตำเยอะนะครับอันนี้ ก็กันกระเด็นสักหน่อยนะครับกันมันกระเด็นออกมาจากครก ใส่ถั่วตัดลงไปนะครับนี่ ของอร่อยนะครับ ถ้าเป็นที่ภาคใต้นะครับก็จะเรียกว่าถั่วต้อย ถั่วต้อยถั่วต้อยนะครับ ใส่ลงไปนี่ ถั่วตัดผมใส่แผงหนึ่งเลย นะครับใส่แผงหนึ่งไปเลย มันได้เข้มข้นนะครับมีทั้งถั่วทั้งความหวาน เดี๋ยวเราดูอีกทีว่ามันจะ ได้ขนาดไหนนะครับสูตรนี้อร่อยนะครับสูตรนี้อร่อยกะปินะครับก็เลือกกะปิดีๆใส่กันนะครับ ถ้ากะปิใต้ไม่มีก็ขอแนะนำเป็นกะปิระยองไป นะครับตามต่างจังหวัดนะครับที่อยู่ไกล ไม่ได้อยู่ภาคใต้นะครับ ก็ ว่างๆนะครับมาทำกับข้าวกินกันน้ำพริกกะปิเนี่ย ดีแล้วแล้วก็ พืชผักก็ ถ้าคนในเมืองก็ส่วนมากเราต้องออกไปซื้อผัก นะครับซื้อผักซื้ออะไรมาแกล้มมาทำ นะครับ แต่ว่า ถ้าคนอยู่ตามบ้านนอก ก็ หาพืชหาผักริมรั้วตามยถากรรมเอา นะครับเจออะไรก็ เอามาแกล้ม นะครับ ร้อนมากเลยนะครับ เจออะไรก็เอามาแกล้มเอามาลวกเอามาต้ม นะครับ นี่ตอนนี้ขั้นตอนนี้วันนี้ก็ มีคนอยากจะทำน้ำพริกกะปิแต่ว่าทำไม่เป็น ทำเป็นแต่ไม่ถูกสูตร นี่ผมก็สอนให้ นะครับสอนให้ ตามต้องใช้เวลานะครับฟังผม โม้ไป ตำไป นะครับ สมุนไพรทั้งนั้นนะครับกระเทียมก็ขับบำรุงหัวใจความดงความดันดีไขมันอุดตันในเส้นเลือด นะครับดันสูงดันต่ำ หลายรักษาหลายโรค นะครับน้ำพริกกะปิ ไม่ต้องห่วงอันนี้ผมก็พยายามเร่งนะครับมันมันไม่ได้มีอะไรแต่ว่ามัน อยู่ที่การ ตำของเรานี่แหละ มันจะเร็วไม่เร็วนะครับ น้ำพริกกะปิบางทีนี่ถ้าละเอียดมากก็ไม่อร่อย ต้องให้ มันเป็นกากเป็นกากอยู่สักหน่อย นะครับ มันถึงจะอร่อยเข้มข้นตักไปถูกเนื้อพริกมั่งถูก เนื้อกระเทียมถูกเนื้อหอม นะครับ มันจะอร่อยแล้วก็ ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับว่า ส่วนมากแล้วนี่คนที่ตำน้ำพริกกะปิเนี่ย เขาจะเอามะเขือพวงเนี่ย ใส่ ลงไปด้วยบางทีก็ทุบใส่ไปให้มันแตกแล้วก็ทุบใส่ลงไปนะครับซึ่ง ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมผมไม่เคยชอบ ผมชอบมากินแก้มสดๆดีกว่า หรือไม่งั้นก็เอาไป ลวกก่อน นะครับเอาไปลวก คือผม ไม่รู้นะความคิดของผมคือน้ำพริกกะปิเวลาบางทีเราทุบ มะเขือพวงใส่โรยลงไปแล้วนี่เราจะกินได้ไม่ค่อยหลายวัน มันจะเป็นน้ำมันจะ มันจะไม่อร่อย นะครับเหมือนมันจะเสียรสชาติไป แล้วก็น้ำพริกกะปิบางท่านไม่ชอบความเข้มข้น นะครับก็สามารถทำได้ครับคือ ละลายน้ำร้อน นะครับละลายน้ำร้อน ละลายน้ำร้อนได้นะครับ ละลายน้ำร้อนได้ เกือบละเอียดแล้วนะครับก็ผมไม่ชอบละเอียดมากนะครับไม่ชอบละเอียดมาก ชอบให้มันเป็นชิ้นเป็นชิ้นอยู่ เพราะว่ามัน เหมือนที่ผมบอกนะครับ เราจะสามารถสัมผัสได้ถึง เม็ดของพริกของ กระเทียมของหอมแดง อันนี้ ดูไปแล้วนะครับ พริกผมซื้อมายี่สิบบาท ตอนนี้คือเอาง่ายๆเลยนะครับเอาง่ายๆ ผมใส่ถั่วตัดแถมถั่วตัดให้อีกนะ นะครับแล้วดูสูตรผมมันจะหอมมากนะครับหอมอร่อยสิ เข้มข้นนะครับ สูตร น้ำพริกกะปิมีหลายสูตรนะครับของปากใต้นี่มีหลายสูตรมาก นะครับของชุมพรก็อีกแบบของกระบี่ก็อีกแบบพังงาก็อีกแบบพัทลุงก็อีกแบบทะเลน้อยก็อีกแบบ นะครับรสชาติไม่เหมือนกัน ก็เหมือนทางบ้านเรานี่จะหวานตลอดเลยแถวอีสานนี่หวานอย่างเดียวเลย นะครับหวานอย่างเดียวเลย มีแต่หวานนะครับ แต่ของใต้เนี่ย จะต้องเค็มนำเปรี้ยวนำนะครับเค็มเปรี้ยว น้ำตาลนี่ไว้หลังสุดเลยนะครับน้ำน้ำตาลแทบไม่ไม่ แทบจะไม่มีนะครับ เขากินกันแค่นั้นนะครับเพราะว่าน้ำพริกกะปิหวานก็ ก็แล้วแต่คนชอบเหมือนเดิม แต่อันนี้ของแท้ๆจริงๆนะครับของผมบอก ของแท้ๆจริงๆของคนปากใต้เขาจะ แทบจะไม่ใส่น้ำตาลใส่อยู่แต่ใส่นิดเดียว นะครับใส่นิดเดียวเขาไม่ใส่เยอะ อ่า อันนี้ก็ อืม แบบแล้วนะครับผมทำเยอะนะครับวันนี้ผมทำเยอะ ผมทำเยอะผมแจกเพื่อน ในช่วงโควิดแบบนี้ใครมีอะไร ก็มาแบ่งปันกันนะครับก็ได้อยู่เดี๋ยวผมจะแบ่งให้คนละช้อนสองช้อน ไปกินกัน นะครับเอาตามมีตามเกิดพวกเรา เราก็จะ เห็นใจกัน ก็ ตอนทุกตอนยากนี่แหละ นะครับ ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้ว ฟังผมฝอยอีกนิดนึงนะครับ เนื้อถั่วมันจะฟูขึ้นมา นี่แล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนชอบ น้ำพริกกะปิของผมนี่สูตรสูตรนี้เข้มข้นมากเลย เสร็จปุ๊บคราวนี้นะครับอ่าละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้านับเปอร์เซ็นต์ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำอะไรเอ่ยคราวนี้ นี่ครับ กะปิ วันนี้พอดีกะปิเอามาจากบ้านที่ใต้มันหมด มันเหลือแต่กะปิแกงนะครับ ก็เลยผมก็เลยไปเอาของระยองมาที่ในตลาดนะครับ กะปินี้ผมซื้อมายี่สิบบาทนะครับ พริกผมซื้อมายี่สิบบาทผมก็จะใส่ลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่ง ฮะ เออมาแล้วสมาชิกตื่นแล้วนะครับ สมาชิกตื่นแล้ว นี่ ผมใส่เลย นี่นะครับก้อนเบิ่มเลย ใส่ลงไปนะครับไม่ต้องไปกลัวเค็ม นะครับไม่ต้องไปกลัวเค็ม นี่ผมใส่ ในสี่ส่วนผมใส่ไปสามส่วนอ่ะอืม ผมใส่ไปสามส่วนเลย นะครับ อ่าเสร็จแล้วคราวนี้ เดี๋ยว เรามาใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาล น้ำตาลนี่น้ำตาลมะพร้าวนะครับน้ำตาลปี๊บมะพร้าวนะครับ นี่มันมันเป็นก้อนมานะครับ ใส่คือเอาง่ายๆจำไว้เลยนะครับชิม อย่าให้มันหวาน ให้มันเค็มนำ แล้วก็เปรี้ยวตามแล้วหวานสุดท้ายนะครับแล้วหวานสุดท้าย ชิมเรื่อยๆนะครับชิมเรื่อยๆ ชิมดูเรื่อยๆรสชาตินะครับ อ่าโขลกลงไปก่อนสักหน่อย คลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนเดี๋ยว น้ำมะนาวไม่ใส่ทีหลังผงชูรสไม่ใส่ทีหลัง อันนี้เอาให้เข้ากันก่อน นะครับโขลกให้เข้ากันก่อนให้พริกกับกะปิกับ น้ำตาลมันเข้ากันก่อน อืม ครกใหญ่กลายเป็นครกเล็กไปเลยนะครับ ครกใหญ่กลายเป็นครกเล็กไปเลย ทำไม่ค่อยได้เลยครับหนืดแล้วนะครับ โอ้หอมฉุยเลยครับท่านผู้ชม หอมมากมาก นะครับ หอมจริงๆ ได้อรรถรสตรงนี้เลยครับครกหินเนี่ย มันจะหอม หอมขึ้นจมูกเลย นะครับ อ้าวตอนนี้หลังจากที่ พริกกับกะปิเข้ากันแล้วนะครับ อย่ารอช้า โอ้ทำยากนะครับเหนียวหนึบเลยนะครับ เหนียวเลยนะครับ อย่ารอช้านะครับคราวนี้ เราใส่น้ำมะนาว นะครับน้ำมะนาว ตรงนี้ผมกรองมาอย่างดี ว่าลูกมันน้อยนะครับมะนาวลูกมันน้อยผมมานั่งคั้นไว้ว่าถ้าเกิดผมมานั่งหั่น นั่งทำตอนทำรายการนี้ก็พอดีไม่เสร็จสักทีครับนาน ผมเลยคั้นไปแล้วนะครับน้ำมะนาวสดๆนะครับ นี่หนึ่งช้อนเต็มๆนะครับใส่ลงไปเลย อ้าวสองช้อนเต็มๆใส่ลงไปเลย สามช้อนเต็มๆใส่ลงไปเลยนะครับอยู่ที่สามช้อนก่อน นะครับอยู่ที่สามช้อนก่อน นี่ผงปรุงรสนะครับก็ ใส่เพื่อรสชาติที่อร่อย นะครับ แล้วแต่คนชอบใส่ก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่ผมขาดไม่ได้ นะครับผงชูรสเนี่ย มันอร่อย อ่าตอนนี้เข้ากันเมื่อกี้น้ำมะนาวอยู่ที่สามช้อนนะครับ เราชิมไปเรา ให้เข้ากันก่อน โอ้ตัวนี้เหนียวมากครับ ชิมยากเหลือเกิน ลื่นมือเลย <laughs> นะครับลื่นมือเลยนะครับท่านผู้ชม ผักนะครับกินได้เอามาแกล้มได้หมดเลย นะครับ ใครอยู่ตามบ้านนอกนะครับได้เปรียบนะครับ ผักสวนครัวหากินง่าย นะคนที่อยู่ในเมืองก็ไปหาซื้อที่ตลาด นะครับ แต่บ้านผมนี่มันอยู่นอกๆมาหาผักกินตามยถากรรมได้เดี๋ยวผมชิมก่อน นะครับว่ามันเป็นยังไง อืม ให้ตายที่แฟรงค์ มัน work มากเลย ผมให้เครดิตน้ำมะนาวอีกช้อน ว้าว นี่ อันนี้คนครับ คนคนคนตำไม่ได้แล้ว ตำไม่ได้แล้วนะครับ ต้องแบบนี้ อืม ชิมอีกรอบ อืม สาม เป็นสี่ช้อนละ ผมให้ห้าช้อนเลยหมดนี่เลย นี่ครับเลยด้วยนะครับ ห้าช้อนกว่าด้วย จบเลย สำหรับพริกยี่สิบบาทนะครับ แต่จำเอาไว้นะครับ จะต้องเค็มนำ เค็มนำ เปรี้ยวตาม หวานสุดท้ายเพื่อน นะครับ หัวใจ จำไว้เลยนะครับ น้ำพริกกะปิเขาไม่ใส่น้ำปลากัน <coughs> อย่าใส่นะครับอย่าใส่เด็ดขาดไม่งั้นไม่ได้ ไม่ผ่าน นะครับ อ่าผมชิมรอบสุดท้ายนะเสร็จแล้วนะครับ ว้าว สุดยอด เดี๋ยวผมตักเสิร์ฟ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตา อร่อยมากนะครับอร่อยมาก การทำกับข้าวก็ ดีอย่างนะครับทำให้เราไม่เครียดนะครับไม่เครียด เดี๋ยวผมตัก ให้ชมหน้าตามัน แบบเข้มข้น นะครับน้ำพริกกะปิหรือว่าน้ำชุบ แบบเข้มข้นนะครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดู ในนี้ก่อน ทำคนเดียวถ่ายทำคนเดียว นะครับมันยาก อันนี้ในครก อันนี้ในครกนะครับ อืม แต่นี้ในถ้วย นี่ ครับผมเนี่ย น้ำพริกกระปิ สูตรตาปุ๊ คนกับข้าวคนจนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ